เหรียญนี้พี่น้องเห็น ความสวยงามไหมนะครับเราจะหาในลักษณะแบบนี้ยาก ทำไมนะครับอยากรู้แล้วสิว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับดูความสวยงามด้านหน้านะครับยังถือว่าสมบูรณ์ เมื่อเทียบกับ ที่อยู่ในกระเป๋าของพี่ๆน้องๆลุงป้าอา เทียบกันเลยนะครับหยิบออกมาดูถ้ามีเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับหยิบออกมาดูนะครับ ปีพ.ศ.ไหนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้แสงทองสองทางก็มาพร้อมกับ3เหรียญด้วยกัน3ปีพ.ศ.ที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาเยอะมากสำหรับ3ปีพ.ศ.นี้ในลักษณะที่เราจะนำเอามาเสนอกับพี่ๆน้องๆถ้าหากว่าใครมีเหรียญลักษณะแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเรื่องราคาค่อยตกลงกันเมื่อเห็นสภาพเหรียญ นะครับพี่น้อง ราคาเหรียญต่างๆนั้นขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงาม ความชัดเจนของลวดลายต่างๆ เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วไม่ว่าปีพ.ศ.ใด ถือว่า มีราคา อยู่เป็นมาตรฐานตายตัวนั่นก็คือราคาหน้าเหรียญแต่มีอยู่หลายๆปีพ.ศ.ด้วยกันที่ถือได้ว่ามีราคามากกว่าหน้าเหรียญ อย่าลืมเช็คปีพ.ศ.เช็คยอดการผลิต และก็เช็คราคาการประเมิน UNC ก่อนใช้นะครับ วันนี้แสงทองสองทางจะนำเอาเหรียญชนิดราคา10 บาททั้ง3ปีพ.ศ.เอามาเล่าฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา ในคลิปนี้รับข้อมูลกันให้ครบถ้วนในคลิปนี้นะครับ3ปีพ.ศ.อาจอยู่ในมือของท่าน จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับและก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่น้อง การติดต่อสื่อสารช่องของแสงทองสองทางมีข้อความเยอะมากนะพี่น้องบางท่านส่งมาเป็นร้อยๆข้อความ ส่งรูปภาพเข้ามานะครับทำให้การ เลือก นะครับการเลือกที่จะมีการแลกเปลี่ยนกันก็จะช้าลง หลายๆท่านที่ส่งเข้ามาถือว่าเยอะมากนะครับพี่น้องก็ต้อง เห็นอกเห็นใจช่องของเราด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีทีมงาน นะพี่น้องช่องทางการติดต่อก็จะมีทางอีเมล Line Facebook และ TikTok และก็หลายๆท่านนะครับติดต่อผ่านทางคอมเมนต์ทางช่อง YouTube อันนี้นะครับหลายๆช่องทางแสงทองสองทางก็อาจจะ ตกไปค่อนข้างเยอะเลยล่ะนะครับการเปิดอ่านการรับข้อมูลอาจจะ ไม่ทั่วถึงก็ต้องขอประทานอภัยพี่ๆน้องๆด้วยเอาละเรามาที่เหรียญ10 บาท2สีกันนะครับเหรียญ10 บาทนี้ที่ผลิตตั้งแต่ปี 31 ถึงปี 51 เป็นลักษณะที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้เป็นแบบพระเศียรเล็กนั่นเองนะครับแต่มีอยู่หลายๆปีพศด้วยกันที่มีราคาการประเมินที่ต่ำกว่า300 บาท ต่ำกว่านะครับพี่น้องต่ำกว่า300 บาทการซื้อขายเหรียญที่ผ่านการใช้งานโดยทั่วไปแทบจะไม่มีเลยนะครับเหรียญที่ต่ำกว่า300 บาทนะพี่น้อง ส่วนเหรียญที่มีราคาตั้งแต่400 บาทขึ้นไปก็เราเห็นในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันไม่ว่าจะตามเพจตามช่องต่างๆช่องทางต่างๆมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันโดยทั่วไปนะครับเราก็ต้องเช็คดูว่าเหรียญของเรานั้นมีราคาการประเมินตั้งแต่กี่บาทนะพี่น้องตั้งแต่กี่บาทถ้าเกิดว่าพี่น้องจะเก็บสะสมเพื่อการ เก็งกำไรหรือว่าการลงทุนนะครับซื้อมาขายออกซื้อมาขายออกเพื่อให้ได้กำไรพี่น้องก็ต้องดูเหรียญที่มีราคาที่ประเมินตั้งแต่400 บาทขึ้นไปนะครับเป็นเหรียญติดท็อปนั่นเองเนาะก็ฝากด้วยนะครับส่วนเหรียญที่มีราคาประเมินต่ำมีความต้องการสำหรับบุคคลบางคนเท่านั้นเอง นะครับในลักษณะต่างๆวันนี้เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องมาเหรียญแรกก่อนด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือว่าพ่อหลวงร.9ของเรานั่นเองนะครับลักษณะเหรียญเราไม่ต้องพูดถึงนะครับรู้กันอยู่แล้วลักษณะเหมือนกันเหรียญ10 บาทรุ่นเก่าจะเหมือนกันไม่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลังอาจจะแตกต่างในลักษณะเหรียญความพิเศษต่างๆและก็ปีพศเท่านั้นเอง เนาะ นี่คือด้านหน้านะครับวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบเช่นเดียวกันส่วนด้านหลังนะครับพี่น้องเหรียญนี้นะครับปีพุทธศักราช 2550 นะครับ ปี 50 หรือว่าปี 50 นั่นแหละนะครับยอดการผลิตเขาผลิตมาถึง130 ล้าน 202,000 เหรียญนะครับ UNC เขาประเมินเพียงแค่60 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนการซื้อขายโดยทั่วไปเหรียญที่เป็นปกตินี้ จะไม่มีการซื้อขายในลักษณะเหรียญที่ผ่านการใช้งาน แต่จะมีการซื้อขายในลักษณะที่เหรียญยังอยู่ในหลอดในถุงที่ยังเป็นเหรียญ UNC 95% เท่านั้นนะครับส่วนเหรียญที่ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับทางช่องของเรานั้นเคยตั้งราคาเอาไว้ให้ใน ราคา 60 บาท ขึ้นไป นะครับ60 บาทขึ้นไปแม็กซ์สุด120 บาทสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2550 นะครับเป็นลักษณะยังไงนะครับเรามาดูกัน พี่น้องคงจะเคยรู้จักกันเคยเห็นกันในลักษณะเหรียญเนื้อเกินหรือว่าแม่แบบแม่พิมพ์อาจจะมีความบกพร่อง นะครับหรือว่าเศษทองเหลือง เศษนิกเกิลที่เขาติดกับแม่แบบแม่พิมพ์เวลาปั๊มลงไปพิมพ์ลงไปอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ให้เราได้เห็นบางคนเรียกว่าเหรียญเรือ บางคนเรียกว่าเนื้อเกินบางคนเรียกว่า error coin อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละ ศัพท์ภาษาเรียกกันนะครับพี่น้องลักษณะก็จะเป็น แบบนี้เหมือนกันนะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2550 ปกติแล้วเขาจะมีราคาเพียงแค่10 บาทนะครับหรือว่าราคาหน้าเหรียญนั่นแหละ ทางช่องของเรานะครับต้องการลักษณะแบบนี้ จะเป็นจุดยังไงนะครับเป็นจุดยังไงตามตัวอย่างนี้เลยนะพี่น้องตามตัวอย่างนี้เลยไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือด้านหน้า นะครับด้านหน้าให้เราสังเกต ตาม พระบรมรูปต่างๆนะครับด้านบนด้านขอบต่างๆนี้เขาจะมีเนื้อเกินนะครับที่เราเรียกกันว่าเนื้อเกินเนื้อเกินนะครับ ตัวนี้แสงทองสองทางตั้งให้ไว้ที่ราคา60 บาท ถึงแม้เหรียญนั้นจะผ่านการใช้งาน ขอให้มีลักษณะพิเศษแบบนี้นะครับหรือใครมีเหรียญ ไส้แตก นะครับหรือว่าการปั๊มเบี้ยว นะพี่น้องบางคนก็เรียกว่าเหรียญตลกเนาะอาจจะตลกหรือว่าไม่ตลกมุกฝืดหรือไม่ฝืดนะพี่น้องไม่เป็นไรเนาะ ขอให้เป็นเหรียญตามมาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้คือมากกว่า 1.5 มิลลิเมตรนะครับมากกว่า 1.5 มิลลิเมตรถึงแม้จะเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2550 ท่านอาจจะได้ในราคา 1,000 ขึ้นไป นะพี่น้อง ท่านอาจจะได้ราคา 1,000 บาทขึ้นไปอันนี้ ใครมีก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับแสงทองสองทางขอคัดสภาพหน่อยนะพี่น้องขอคัดสภาพใครสวยคนนั้นก็ได้ก่อนนะครับพี่น้องใครสวยเหรียญของใครสวยคนนั้นก็ได้ก่อน นะครับคงไม่ว่ากันนะครับการเก็บสะสมเราก็ต้องรักใน เลือกในสภาพที่สมบูรณ์หน่อยเพื่อให้การเก็บสะสมของเรานั้นมีประสิทธิภาพนะครับพี่น้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2550 นี่คือเหรียญแรกนะพี่นะครับ เราไปเหรียญที่2กัน เหรียญที่2นี้ด้านหน้า ก็เหมือนกันนะครับเป็นพระบรมรูปเหมือนกันด้านหลัง ก็เหมือนกัน นะครับแต่ เป็นปีพ.ศ.ใดคือปีพ.ศ. 2551 ปีพ.ศ. 2551 นี้ จะเหมือนกันราคาเหมือนกันกับปีพ.ศ. 2550 นะครับ50 บาท 60 บาทการประเมินเช่นเดียวกันปี 51 นั้น ผลิตออกมา 179,165,360 เหรียญนะครับพี่น้องนั่นคือทั้ง2ปีพศซึ่งราคาการประเมินไม่ได้แตกต่างกันเลยยอดการผลิตนั้นเขาผลิตออกมาค่อนข้างเยอะอย่างแสงทองสองทางเคยบอกว่า ปีพศใดที่มียอดการผลิตเยอะ ตัวหารมันก็เยอะนอกเสียจากว่าเหรียญที่มีการผลิตและไม่ได้นำเอาออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนเหรียญนั้นอาจจะมีความต้องการในตลาดนักสะสม นะครับ หรือเขาเช็คยอดการผลิตหรือว่ายอดการใช้จ่ายจับจ่ายที่พบเห็นในตลาดหมุนเวียน พบเจอได้น้อย นะครับพบเจอได้น้อยเขาก็จะประเมินราคา UNC ค่อนข้างสูงนั่นเอง ส่วนปีพศ 2551 นี้นะครับราคา UNC ไม่ได้แตกต่างนะครับ50 บาท 60 บาทส่วนการซื้อขายโดยทั่วไปนั้นยังไม่มี เหรียญนี้เช่นเดียวกันนะครับแสงทองสองทางตั้งราคาเอาไว้เท่ากับปีพศ 2550 ที่ราคา 60 บาทตั้งต้น สูงสุด 120 บาทเช่นเดียวกันถ้าพี่น้องมีลักษณะแบบนี้ นะครับพี่น้องเห็นไหมเรือนะครับจะเป็นเรือแจวเรือสำเภาหรือว่าเรือไททานิกอะไรก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับเหรียญเรือเนาะทำไมถึงบอกว่าเหรียญเรือฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะพี่น้องพี่น้องเห็น คลื่นไหมครับเห็นคลื่นแม่น้ำเจ้าพระยาใต้ฐานพระปรางนี้คือเขาจะจำลองภาพฝั่งตรงข้ามระหว่าง วัดอรุณเนาะเราจะมองเข้าไปเห็นวัดอรุณอีกฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โดยด้านล่างนี้เขาจะจำลองเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาดังนั้นฝั่งนี้เราถึงเรียกกันว่าเหรียญเรือนะพี่น้องอาจจะใหญ่หน่อยก็อาจจะเป็นเรือสำเภาเนาะหรือว่า โป๊ะข้ามฟากนะพี่น้องอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดเรียกยังไงเนาะ นี่คือฝั่งนี้เขาเรียกว่าเหรียญเรือเนาะ ส่วนอีกฝั่งนี้นะครับด้านพระเศียรนี้เขาเรียกว่าเหรียญเนื้อเกินนะครับมีหลายๆช่องหลายๆท่านนั้นมีการประกาศรับซื้อลักษณะแบบนี้นะครับอาจจะราคาที่แตกต่างกันออกไป40 บาท50 บาท60 บาท70 บาท100 200ก็แล้วแต่ว่าสภาพเหรียญ นะครับความสวยงามของเหรียญนั่นเองนะพี่น้องอันนี้ก็อยู่ที่สภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆแล้วล่ะนะครับว่าจะได้ในราคาที่สูงหรือราคาต่ำเนาะแต่ส่วนที่เป็นเหรียญเทียบเท่า UNC แล้วแต่ถ้ามีความพิเศษแบบนี้อาจจะได้ในราคาที่สูงก็เป็นได้นะครับอาจจะ120 150 180แล้วแต่ว่าความสวยงามของเหรียญนั้นนะครับเหรียญที่2ผ่านไปส่วนเหรียญที่3นะพี่น้องเหรียญที่3นี้เป็นอย่างไร เหรียญนี้พี่น้องเห็น ความสวยงามไหมนะครับเราจะหาในลักษณะแบบนี้ยาก ทำไมนะครับอยากรู้แล้วสิว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรนะครับดูความสวยงามด้านหน้านะครับยังถือว่าสมบูรณ์ เมื่อเทียบกับ ที่อยู่ในกระเป๋าของพี่ๆน้องๆลุงป้าอา เทียบกันเลยนะครับหยิบออกมาดูถ้ามีเหรียญปีพศนี้นะครับหยิบออกมาดูนะครับปีพศไหนนะครับมาดูด้านหลังกัน นั่นคือปีพศ 32 นั่นเองนะพี่น้องปี 32 เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับ ปกติแล้ววงขอบด้านในนี้จะเป็นเนื้ออลูมิเนียมบรอนซ์ที่ขึ้นเป็นสันขอบนะครับเราจะเห็นได้ว่าเหรียญปีพศนี้ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีสันขอบจะมีระยะขอบที่ห่างกันเป็นช่องว่างนะครับพี่น้องแต่ไม่ใช่ไส้แตก ปกติแล้วเขาจะเป็นสันขอบทองเหลืองแต่เหรียญปีพศนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นสันขอบที่เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับนอกจากเนื้อนิกเกิลก็จะเป็นระยะห่างลักษณะแบบนี้ นะพี่น้องอาจจะไม่ประติดประต่อกัน นะครับแต่เหรียญนี้ถือได้ว่ามีความสมบูรณ์อย่างมาก นะครับพี่น้องแสงทองสองทางมีอยู่หลายๆเหรียญของปีพศ 2532 ส่วนใหญ่แล้วจะเก่ามากและก็มีความสึกหรออย่างมากเลยทีเดียว นะครับพี่น้องเชื่อได้เลยว่าหลายๆท่านที่มีปีพศนี้จะไม่มีสภาพแบบนี้ นะครับปี 32เนี่ยเขาผลิตออกมาถึง100ล้านเหรียญด้วยกัน100ล้านนะครับพี่น้อง เยอะมากและก็เขาก็นำเอาออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนนั้น แบบ เต็มอัตราเลยทีเดียวนะครับใครมีเหรียญที่ มีสภาพที่สมบูรณ์สวยงามก็อยากจะให้เก็บเอาไว้บ้างสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับ UNC เขาประเมินอยู่ที่120 บาทแต่ส่วนที่มีสภาพที่สมบูรณ์สวยงามอยากจะแบ่งปันให้กับทางช่องของเรานะครับพี่น้องอยากจะแบ่งปันให้กับทางช่องของเราเหรียญที่ไม่ได้บรรจุอยู่ในหลอดใดถุงนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งาน แต่ถ้ามีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามแสงทองสองทางยินดีรับตั้งแต่50 บาทนะครับเริ่มต้นที่50 บาทต่อเหรียญขอให้มีสภาพที่สมบูรณ์สวยงามนะครับขอคัดเกรดนะพี่น้องขอคัดเกรด ไม่ได้รับแบบสึกหรอนะครับพี่น้อง เรายังมีตัวเลือกให้เลือกเยอะนะครับพี่น้องต้องการขายนั้นถือว่าเยอะมากแทบจะครึ่งหนึ่งของประชากรไทยนะครับที่มีการเก็บสะสมกัน อันนี้หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจนะครับจะให้แสงทองสองทางรับกับทุกๆคนทุกเหรียญเลยก็เป็นไปไม่ได้แสงทองไม่ใช่คนรวยไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจนี่คือเหรียญทั้ง3ปีพศที่นำเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าหากมีข้อสงสัยอะไรยังไงสอบถามมาได้ผ่านทางเพจ Facebook คนคมคมคนคนหล่อเรือหลายทาง LINE แอดแสงทองสองทางนะครับ LINE แอดนะครับแสงทองสองทางและก็ทางเมล ananthiminkhul นะครับเป็นพิมพ์เล็กทั้งหมดเนาะอันนั้นเป็นทางเมลนะครับหรือว่าทาง TikTok แสงทองเป็นภาษาอังกฤษนะครับแสงทอง38นะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ หลายๆช่องทางนะครับอาจจะตอบช้าบ้างนะครับหรือว่าอาจจะตกหล่นไปก็ต้องขอประทานอภัยด้วยเพราะว่าแสงทองสองทางคนเดียวคงจะตอบได้ไม่ทันนั่นเองนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ